ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับที่อยู่ทางบ้าน แล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับทั้ง 136 ประเทศทั่วโลกนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูนะครับสัญลักษณ์รูปดอกบัวนะครับ ซึ่งสัญลักษณ์รูปดอกบัวนะครับเกิดขึ้นนะครับ ปลายเส้นชีวิตนะครับ ซึ่งในส่วนของเส้นชีวิตนะครับ จุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับ ลากผ่านลงมา ลักษณะดอกบัวที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะอยู่ตรงบริเวณปลายเส้นชีวิตนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ นะครับรูปดอกบัวนะครับที่เกิดขึ้น ในส่วนของลายมือลายเส้นนะครับ แล้วแต่นะครับบุคคลนะครับ บางคนก็อาจจะ ลักษณะเส้นนะครับ ใหญ่บางคนก็เล็กนะครับ ตามลายมือนะครับ แต่นี้วาดให้ดูนะครับ เพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับ จริงๆก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้ นี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปดอกบัวนะครับปลายเส้นชีวิต สัญลักษณ์รูปดอกบัวเดี๋ยวเขียนกันนะครับ ซึ่งในส่วนของลักษณะลายมือลายเส้นก็ถือว่าเป็น สัญลักษณ์ที่ดีนะครับในลายมือนะครับ น้อยคนนะครับที่จะมีลักษณะนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ นะครับพิเศษก็ว่าได้นะครับ ในส่วนของลายมือลายเส้นนะครับ ปลายเส้นชีวิตไม่ใช่ว่าจะ มีแต่เส้นดีนะครับ ก็จะมีเส้นดีทั้งดีทั้งไม่ดีนะ แต่ว่าถ้าเป็นรูปดอกบัวนะครับ หรือ รูปปลานะครับ ก็จะถือว่าดีนะครับ ลักษณะลายมือลายเส้นนะครับ รูปปลาก็จะดี เกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับทองนี่แหละนะครับ นี่นะครับสัญลักษณ์ รูปดอกบัวนะครับ ปลายเส้นนะครับชีวิตนะครับ เส้นชีวิตจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับ ลากผ่านลงมา ตามตำราเขาบอกว่าเส้นชีวิตที่ดีนะครับ เส้นจะต้องไม่ขาดนะครับ ไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่ แล้วก็ เส้นชีวิตนะครับจะต้องคมชัดลึกนะครับ ลักษณะ ส่วนเส้น นะครับ เส้นชีวิตที่ไม่ดีนะครับ ก็จะเป็นเส้นที่มีเส้นตัดขวางนะครับ ก็คือเรื่องของอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ หรือ ลักษณะเส้นที่เป็นเกาะ ตรงเส้นชีวิตนะครับ เกาะก็หมายถึงลักษณะนะครับ บุคคลผู้นั้นนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะ มีโรคมีภัยนะครับโรคเกี่ยวกับระบบลำไส้กรวยไตต่างๆนะครับ ก็จะถือว่าไม่ดี หรือลักษณะเส้นชีวิตนะครับที่วิ่งมาแล้วก็เส้นขาดนะครับ เส้นขาดหมายถึงอะไรนะครับ เส้นขาดนะครับ ก็จะหมายถึงลักษณะบุคคลผู้นั้นนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ส่วนเส้นที่2นะครับ อันนี้ก็คือเส้นหลักในส่วนของลายมือนะครับ เขาเรียกว่าเส้นสมองจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับลากผ่านมา เส้นสมองนะครับ ใครมีเส้นสมองที่เป็นลักษณะแบบนี้ก็คือสั้น แสดงว่าหมายถึง ความเฉลียวฉลาดนะครับ ก็จะน้อยนะครับ แต่ถ้าใครมีเส้นนะครับ เส้นสมองที่ยาวนะครับ ตามตำราก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ปฏิภาณไหวพริบนะครับ ความเฉลียวฉลาดดีนะครับ ลักษณะใครมีลักษณะเส้น สมองที่ยาวนะครับ ทีนี้ลักษณะของเส้นนะครับที่3นะครับเขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจ บางคนอาจจะมีเส้นใจเนี่ยที่สั้นนะครับ ถ้าเส้นใจสั้นนะครับ ตามตำรานะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ เป็นบุคคลนี่แหละนะครับที่ ใจน้อยน้อยใจนะครับ เป็นคนที่ น้อยใจเก่งนี่แหละลักษณะนะครับ แต่ถ้าใครมีลักษณะปลายเส้นใจเนี่ยวิ่งเข้าหาเนินพฤหัส ก็มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนะครับนายคนในภายภาคหน้านะครับ ลักษณะ ลายมือลายเส้นแบบนี้นะครับ ทีนี้ลักษณะนะครับ รูปดอกบัวนะครับที่เกิดขึ้นปลายเส้นชีวิตนะครับ อันนี้วาดให้ใหญ่เข้าไว้นะครับ บางคนก็อาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ การพยากรณ์ในทำนายเขาบอกว่า1นะครับ จะมีแต่ความโชคดีนะครับ ข้อที่2นะครับก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงที่ดีนะครับ ชื่อเสียง ดีนะครับ ข้อที่3นะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ มั่งคั่งร่ำรวยนะครับ ข้อที่4นะครับ ข้อที่4นะครับก็จะเป็นลักษณะ ของ ชื่อเสียงนะครับ มีชื่อเสียงทางด้านสังคมกว้างขวาง หรือมีลักษณะที่ มีคนรู้จักเยอะนะครับ ข้อที่5นะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ชอบทำบุญนะครับ บริจาคทานบ่อยๆนะครับ บางครั้งก็บริจาคนะครับทานที่ มีจำนวนเยอะๆเนี่ยนะครับ คนที่มีกากบาท ตรงปลายเส้นชีวิตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะสัญลักษณ์มงคลนะครับ ลายมือที่เป็นมงคลคือสัญลักษณ์รูปดอกบัวนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ